เสร็จแล้วนะคะหมี่แดงนะคะ ทีนี้ย่าก็โรยนะคะ เต้าหู้วันนี้มีเต้าหู้ด้วยนะคะ พิเศษเต้าหู้ แล้วก็ไข่ทุกคน เต้าหู้ไข่ ต้นหอมโรยหน้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่สวย มาค่ะทุกคนผัดหมี่แดงอีกแล้วนะคะ เจียวหอมก่อนเลยนะคะ หอมแดงนะคะ เจียวให้เหลืองสักหน่อยนึงนะคะ เจียวให้เหลืองดีแล้วก็ จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะทุกคน ผัดหมี่แดงนี่ก็ ถ้าเป็นตลาดเขาก็จะใช้น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ที่ทำขายเนาะมันก็จะลดต้นทุน เพราะมะขามตอนนี้โลละ100 กว่าทุกคน อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บมันอยู่ในตู้เย็นก็จะละลายยากสักนิดนึงนะคะทุกคน ใส่ผงชูรสไปนิดนึง แล้วก็จะใช้ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึงเพื่อที่ให้มันหอม หอมกลิ่นน้ำปลาเนาะ แล้วก็ใส่ เต้าเจี้ยวด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยว เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะคะ หมี่ไม่ต้องแช่น้ำนะคะทุกว่าไม่ต้องลวกนะคะ ใช้แช่น้ำเอาทุกคน เส้นมันก็จะไม่ขาด ถ้าเราลวกเส้นจะขาด อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ ย่าก็ใช้เต้าเจี้ยว ตาเด็กสมบูรณ์หน่อยนึง แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการทำหมี่แดงก็คือ ซอสมะละกอ หรือสมัยนี้เรียกกันว่าซอส เย็นตาโฟนะคะ ย่าก็ เกิดมาในยุคก่อนเนาะเขาเรียกซอสมะละกอย่าก็มะละกอ พอเขาเปลี่ยนมาเป็นซอสเย็นตาโฟย่าก็ยังจะมะละกออยู่กับเขานั่นแหละ ทุกอย่างมันอยู่ในตู้เย็นทุกคน มันก็เลยต้อง ทำให้มันละลายก่อนเนาะ ถ้าใครอยากให้เส้นนุ่มมากกว่าที่ของย่านี่ก็เติมน้ำมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือใช้วิธีแช่เส้นไว้นานๆก็ได้นะคะ แต่ของย่าก็รีบเนาะ ทุกอย่างรีบหมด ก็เลยแช่ไว้ไม่นาน แช่หมี่ไว้แค่เตรียมเครื่องเท่านั้นเอง มันก็เลยใส่น้ำเยอะ การที่เราลวกแล้วเส้นมันจะขาดนะคะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้เส้นไม่ขาดเลยนะคะ ยาวถึงสุโขทัยเลยล่ะค่ะ เส้น <laughs> เส้นหมี่ย่ายาวถึงสุโขทัยเลยนะคะ <laughs> ถ้าน้ำมากกว่านี้อีกสักหน่อยก็จะโอเคกว่านี้ นี่ย่าไม่พอใจเท่าที่ควรนะ แต่ก็โอเคอะ ที่โอเคเพราะว่ามันทำไปแล้วค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ ลองไปทำกินดูได้นะคะทุกคน หมี่แดง เส้นเหนียวนุ่ม วันนี้พิเศษนะ หมี่แดงของย่าพิเศษมากเลยทุกคน เพราะว่ามีเต้าหู้ทอดด้วยเนาะ แต่ย่าก็ไม่ได้คล้าวลงไปนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้มันไม่นิ่ม ถ้าคล้าวลงไปในหมี่นี่มันจะนิ่ม ย่าก็เลยไม่คล้าวนะคะ เอาโรยข้างบน ถูกใจก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สนใจลองไปทำทานได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่หวงตามนี้เลยค่ะ เครื่องมีอยู่แค่นี้เองนะคะ ไม่มีมากไปกว่านี้นะ ไม่หมกเม็ดอะไรทั้งนั้น ทำกินยังไงก็ทำให้ดูอย่างนั้นเลยค่ะ นี่เราก็จะใส่ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกก็ล้างแล้วนะคะ ตอนใส่ถั่วงอกนี่ย่าก็ปิดแก๊สแล้วนะทุกคน เพื่อที่จะให้ถั่วงอกมันไม่ เหี่ยวมากไปกว่า ไม่เท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดว่า เราผัดขณะที่มันยัง มีไฟอยู่มันก็จะ ถั่วงอกมันก็จะสุกสุกมากเกินไปมันก็ไม่อร่อยนะถั่วงอกอ่ะ โอเคไหมทุกคน สวยไหม รับประกันไม่แฉะนะทุกคนเนี่ย คนจะเห็นได้เลยนะว่ามันไม่แฉะค่ะ ต้นหอมก็เป็นต้นหอมที่สวนนะคะทุกคน ได้เก็บกินเก็บใช้ได้แล้วล่ะ พอได้กินค่ะ ไม่ต้องซื้อแล้ว วันนี้ก็เอาไปจิ้มไว้ใหม่อีก เส้นยาว ยาวมากมาย
ว้ายลูกกูตกน้ำ
บิดไม่ได้กินทุกคน เสร็จแล้วนะคะหมี่แดงนะคะ ทีนี้ย่าก็โรยนะคะ เต้าหู้วันนี้มีเต้าหู้ด้วยนะคะ พิเศษเต้าหู้ แล้วก็ไข่ทุกคน เต้าหู้ไข่ ต้นหอมโรยหน้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่สวย โอเคนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมี่แดงของย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่ง love นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย